ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองปายทุกๆท่านเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพรพารวยเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะพี่น้องท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้เด้อค่ะสำหรับ เอฟ ซี ใหม่เนาะค่ะที่เพิ่งเข้ามาเนาะค่ะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเด้อเพื่อสิบ่ได้พลาดตัวเลขเด็ดๆหรือแนวทางดีๆเนาะค่ะพี่น้องข่าวสารเด็ดๆจากทางช่องพรพารวยเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะมื้อนี้ก็มาตามต่อเนาะค่ะ ปู่ชัยวานเนาะค่ะซึ่งงวดที่แล้วเพิ่นให้เม็ดเดียววงให้เน้นๆเลยนะคะพี่น้องค่ะห้าเก้าเนาะค่ะก็ออกของเพิ่นมาเนาะค่ะพี่น้องค่ะงวดนี้เฮาก็มาตามต่อเนาะค่ะสำหรับเลขปู่ชัยวานเนาะค่ะพี่น้องค่ะเฮามาไปกับปู่บ่รู้สิเห็นเพิ่นบ่เนาะค่ะตอนนี้แอดก็อยู่หน้าวัดเพิ่นนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะบัดนี้เฮาก็สิได้ไปส่องตัวเลขเนาะค่ะพี่น้องว่าปู่ใดตัวใดเนาะค่ะ ค่ะ ซึ่งงวดที่แล้วเขาเต็มๆค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสิพาไปส่องตัวเลขแนวทางก่อนละพี่น้องค่ะ ค่ะเพิ่นมาเขียนไว้อยู่วัดเด้อค่ะพี่น้อง
พัดลมอยู่นี่ก็หมุนว่าติ เออพัดลมอยู่นี่ก็หมุนอยู่แสดงว่า เป็นของห้องน้ำเขาถากไปนิดเนี้ย
นี่ละ บนนะคะพี่น้องบนเป็นบนล่างเป็นล่าง นะคะเบอร์โทรเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะ อันนี้ก็เป็นวัดปู่ชัยวานเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ วัดปู่ชัยวานเด้อค่ะเด้อค่ะมื้อนี้เพิ่นวันพระเพิ่นเข้ามาในวัดเนาะค่ะ ซึ่งปกติสินำเพิ่นอยู่ ในดงในป่าในทุ่งนาพุ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ได้เข้ามานำอยู่ในวัดเพราะว่าเป็นวันพระค่ะพี่น้องค่ะ เป็นวันพระก็เลยได้นำมา ในวัดเนาะค่ะพี่น้องปู่มาวัดค่ะ ก็นำหาแนวทางไปฝากพี่น้องคือเก่าเนาะค่ะหน้าที่แอดมินก็มีหน้าที่ทำหาแนวทางไปฝากพี่น้องปองไปเด้อค่ะ
ท่านสิเอามาถวายเด้อ ว้ายเขามีหอนทางไรพร้อม
เอาวงก็ใส่สีแดง
ค่ะ พี่น้องปองไปค่ะนี่เด้อแนวทางจากปู่ชัยวานเนาะค่ะเน้นตัวใดเอาตัวนั้นวงกลมตัวใดเอาตัวนั้นเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะงวดนี้บ่พลาดแท้แอดมินก็สิหยิบลอตเตอรี่ไว้คือกันค่ะ หยิบไว้เลยเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะซ่องตัวเลขทาค่ะพี่น้องค่ะซ่องตัวเลขทาปูเด้อค่ะสงสัยปูสิสันเพนอยู่ค่ะพี่น้อง สงสัยปูสันเพนอยู่พี่น้องเอ้ย ค่ะพี่น้องคะฝากบุญน้ำเด้อค่ะพี่น้องเด้อวันที่สิบสามเนาะค่ะทางแอดมินสิไปทอดกฐินที่วัดดอนหอปู่ขาวจังหวัดบึงกาฬเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดเนาะค่ะอยากร่วมบุญกฐินก็ไปร่วมได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะอยู่ใน อยู่จังหวัดบึงกาฬเนาะค่ะพี่น้องค่ะออกไปประมาณห้าหกโลนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ อยู่วัดดอนหอปู่ขาวเนาะค่ะวันที่สิบสามร่วมวันที่สิบสี่ทอดเด้อค่ะพี่น้องเด้อถ้าพี่น้องท่านใดสนใจอยากร่วมทำบุญก็ติดต่อทางแอดมินมาเนาะค่ะหรือว่าพี่น้องทางใด ที่สิไปร่วมงานเนาะค่ะอยู่ใกล้ๆบึงกาฬก็ไปร่วมงานนำพระอาจารย์เอกเนาะค่ะได้เด้อค่ะเด้ออยู่ดอนหอปู่ขาวค่ะพี่น้องค่ะวันที่สิบสามโฮมวันที่สิบสี่ทอดเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะทอดกฐินเนาะค่ะ ทอดกฐินสามัคคีเด้อค่ะพี่น้องเด้อแล้วแต่ศรัทธาค่ะ พี่น้องท่านใดอยากร่วมบุญก็ไปนำกันเด้อค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวรับอันนี้ก็ยังไง
ใส่ ใส่มันเป็นหยังพ่อนี่อันนี้
จะไปปลูกว่าเป็นยังไงเนาะ
ค่ะอันนี้เป็นหวานหยังพ่อ
งานเพชรหึง
ฮะ
เพชรหึง
เพชรหึง แก้หยังได้อันนี้
อยู่แล้วอาจารย์ก็หนอด
ค่ะอันนี้ก็ เห็นแตะวัดเนาะค่ะพี่น้องกับแนวทางเนาะค่ะพี่น้องเห็นแตะวัดกับแนวทาง บ่รู้ว่าปูไปใส่ค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวแอดพาไปส่อง ตัวเลขแนวทางอีกเทื่อนึงเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะอันนี้อยู่วัดปู่ชัยวานเนาะค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะแต่ปู่เพิ่นก็เน้นหนักให้แล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะวงกลมตัวใดออกตัวนั้นล่ะค่ะพี่น้อง มันก็ไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยค่ะอันนี้เป็นลายมือปู่ค่ะพี่น้อง ค่ะ ค่ะ ปู่ ชัยวานเนาะค่ะย้ำให้แล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะสำหรับวันที่สิบหกพฤศจิกายนเนาะค่ะพี่น้องส่วนเลขบนเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเลขบนสองเจ็ดเจ็ดสองหาหนึ่งเน้นเนาะค่ะพี่น้องตัวเน้นเจ็ดสองนะคะสำหรับเลขบนเนาะค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับเลขล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เลขล่างสามเก้าสี่เก้าหกเก้าเนาะค่ะอันนี้บ่มีตัวเน้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แสดงว่าซ้ำๆกันเนาะค่ะพี่น้องปูมักทอทอกันเนาะค่ะส่วนสำหรับเลขบนนี่ก็อย่าลืมนะคะวงแล้วนี่เฮาบ่พลาดแท้ค่ะพี่น้องค่ะ เจ็ดสองค่ะพี่น้องค่ะก็ไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ได้เลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ปูบ่อยู่วัดค่ะพี่น้องค่ะเห็นตั้งแต่แนวทาง บ่รู้เพิ่นออกไปไสบ่ค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าเกิดถ่ายส่องบรรยากาศอันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆวัดปูเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะเห็นแต่รถเนาะค่ะ นี่แหละค่ะกูดเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องกูดปู่ชัยวานแต่ว่าบ่อยู่ค่ะพี่น้อง ค่ะซึ่งงวดที่แล้วแอดมินก็ได้เดินทางไปนำปู่อยู่ทุ่งนาเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้วันพระเพิ่นเลยเข้ามาในวัดผัดนำมาบ่เห็นปู่จ้อยค่ะพี่น้องค่ะ เอามาส่อง ค่ะออกจากวัดปูชัยว่านก็สิไปตามต่อปูลมชัยให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะซึ่ง ของปูลมชัยหันก็คือหาเก่าเพิ่นวงแค่เน้นแค่สองหางก็ออกของเพิ่นมาเนาะค่ะเพิ่นมีเน้นหกศูนย์กับหาเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะก็เลขก็ออกมาตามนั้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็บ่พลาดเนาะค่ะที่สิไปติดตามถามข่าวมาฝากพี่น้องป้องปายเนาะค่ะไปหาแนวทาง มาฝากนะคะ สำหรับเลขปูลมชัยค่ะจบจากคลิปนี้ก็ไปพ้อกันอยู่วัดปูลมชัยต่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ สำหรับพี่น้องที่มาใหม่เด้อก็อย่าลืมนะคะฝากช่องน้อยๆเนาะค่ะไว้ในอ้อมใจพี่น้องป้องปายเด้อค่ะเด้อ ค่ะกดไลค์กดแชร์ขอแชร์รัวๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องค่ะ ถ้าทางช่องสิอยู่ได้นี่ก็ย้อนพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะเขามาเบิ่งมาชมก็ค่อยสิอยู่ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะพี่น้องบ่มาเบิ่งมาชมก็สิ อยู่บ่ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะกำลังใจอันสำคัญก็คือพี่น้องป้องปายทุกทุกท่านเนาะค่ะกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะบรรยากาศในวัดปูก็ร่มรื่นเย็นสบายค่ะพี่น้องค่ะร่มรื่นเย็นสบายแต่เสียที่ปูบ่อยู่ค่ะพี่น้องได้แต่แนวทางไปฝากพี่น้องเนาะค่ะ ได้แต่แนวทางไปฝากนะคะว่าสิได้ยินเสียงปูจักหน่อยก็บ่ได้ยินจอยค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวมื้อหน้าโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ โค้งสุดท้ายแอดมินก็สิได้มาตามให้คือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะพาได้ฟังเสียงปูเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ มื้อนี้เห็นแต่กุดกับแนวทางเนาะคะพี่น้องสำหรับตัวปูบ่รู้ไปไสเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวใกล้โค้งสุดท้ายแอดสิมาทำ ถ่ายทำให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะหมุนไปทางไหนเนาะพี่น้องเนาะขอมันได้ฮอดสิบนาที ใกล้แล้วพออีกนาทีเดียว นาทีเดียวนาทีเดียว ค่ะแอดไทยให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆค่ะพี่น้องค่ะเพื่อ เอฟ ซี ท่านใดอยากเข้ามาวัดมาว่าก็สิได้เห็นเนาะค่ะ วัดปู่ชัยวานเนาะค่ะร่มรื่นเย็นสบายค่ะพี่น้อง ร่มรื่นเย็นสบายค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อค่ะ เจ็ดสองสองเจ็ดเนาะค่ะ ค่ะซึ่งปูกับวงให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะวงตัวใดออกตัวนั้นเฮาก็หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะกะตัวเลขทุกตัวเนาะค่ะพี่น้องค่ะมีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุดเนาะค่ะพี่น้องก็ใช้วิจารณญาณเบิ่งก่อนเนาะค่ะพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ทางช่องเสนอเป็นสื่อกลางเนาะค่ะพี่น้องเอาไว้ให้พี่น้องไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะถ้ามักก็หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะถ้าบ่มักก็ผ่านไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะถ้ามักก็ค่อย ลงทุนเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะถือผิดมากก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะสุดท้ายนี่แอดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกๆท่านเนาะค่ะเฮงเฮงรวยรวยเด้อพี่น้องเด้อสุขภาพแข็งแรงค่ะ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองเนาะค่ะครอบครัวหงเฮืองเหลืองเหลื่อมเนาะค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ